ถุงจะออกไปทำงาน เฮ้ย ไม่ใช่สิ หางาน เดี๋ยวปลดประตูแป๊บหนึ่ง แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะนี่ นี่ไง เขาอาจจะรับสมัครงานให้สมถุงก็ได้ เอ้ย โอ้โห ฉันน่าจะซื้อรถสักคันหนึ่ง แต่ลืมไปเงินในกระเป๋ามีอยู่ 200 โอ้โห ขึ้นบันไดแป๊บ แล้วมันต้องไปไหน อ๋อ คงจะเป็นที่นี่สินะ ที่นี่สินะ ขอโทษเด้อครับ พอดีว่าผมมาสมัครเป็นนักข่าวนะครับ ผมต้องทำยังไงบ้างล่ะครับ
ฉันต้องการคนที่แบบว่าพูดเก่ง อ่านข่าวถูกนะ ไม่อ่านผิดบ่อย โอเคนะ สำนักข่าวฉันเป็นสำนักข่าวง่ายๆ ชิวๆ ขอให้นายตั้งใจทำงานก็พอแล้ว โอเค ว่าแต่นายทำอะไรได้บ้างอะ
ทำได้แทบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต้นบัลเล่ต์ ร้องเพลง หรือว่าจะเป็นซ่อมคอมพิวเตอร์ ผมทำได้หมดครับ
ว่าแต่นายพูดอังกฤษได้ไหมอะ ถ้านายพูดได้นี่ฉันรับเลยนะ
ก็พอได้นะครับ Yes, no, okay, occupation, occupation, what do you do, what do you do?
งั้นฉันรับนายเลยแล้วกันนะ ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วย ฉันชื่อสยมพงษ์ นายล่ะชื่ออะไร
ผมเหรอครับ ผมมีชื่อว่าส้มถุง นามสกุลตกถังข้าวสารครับ สรุปรับผมจริงๆ ใช่ไหมครับ คุณสยมพงษ์
ฉันก็รับจริงๆ นะสิ อย่าลืมนะ เริ่มงานพรุ่งนี้ 8 โมง อย่าสายล่ะ ถ้านายสายแล้วก็นะ ฉันไล่นายออกสถานเดียว โอเคไหมสมถุง
ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ คุณสยมพงษ์ คือแบบว่าสมถุงรู้สึกซาบซึ้งมาก สมถุงสิไม่ทำให้คุณผิดหวังเลยครับ ขอบคุณหลายๆ เป็นตาซาบซึ้งคัก เฮ้ย สมถุงได้งานแล้ว อุ้ย ตรงนี้มีฟิตเนสด้วย เอ้ย โอ้โห สรุปสมถุงเป็นคนภาคไหนเนี่ย เว้าอีสานก็ได้ เหนือก็ได้ เฮ้อ ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน แล้วเมื่อไหร่จะถึงบ้านเนี่ย เฮ้ย สมถุงอะ อยากเป็นนักข่าวเหมือนคุณพุทโธอภิวรรณที่สุดเลย สมถุงมีไอดอลเป็นคุณพุทโธอภิวรรณ โอ้โห ล้างหน้าล้างตาล้างมือ โอ้โห เมื่อกี้หัวหน้าก็ทักมาบอกว่า เฮ้ย กล้องที่สตูดิโอพัง แล้วมันไปพังได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย แล้วสมถุงจะได้เริ่มงานวันไหนวะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย นอนดีกว่า จริงสิ เรายังไม่มีชุดนักข่าวเลยนี่ว่า เออ เอ้ย ตายแล้วไง ปิดไฟแป๊บ เงินก็มีอยู่ติดตัวประมาณ200จะไปซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย เฮ้ย มีร้านเสื้ออยู่แถวๆนี้ไหมเนี่ย เพิ่งมาอยู่เมืองนี้ด้วย ไม่รู้อะไรเลย เฮ้ย อันนั้นเป็นอะไรอะธนาคารเหรอ อู้มีสระว่ายน้ำด้วย นี่ไงร้านเสื้อ ขอโทษนะครับ คือผมจะไปทำงานเป็นนักข่าวอ่ะ คือผมกำลังมองหาเสื้อราคาไม่เกิน200นะครับ พอจะมีหรือเปล่าครับ
งั้นนายก็มาถูกที่แล้วแหละ เพราะร้านฉันน่ะ คือร้านที่ขายของก๊อปเกรด A บวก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 เลยแหละอ่าฮะร้านของจริงขาย2,000ฉันขายแค่250เป็นไงล่ะ
ถ้างั้นผมก็ขอเดินดูชุดในร้านหน่อยนะครับ คงไม่แพงมากเนาะ
อยากได้อะไรก็หยิบใส่ตะกร้าเลย แต่อย่าลืมจ่ายตังค์แล้วกันนะ
คือว่าชุดนี้พอไปได้ไหมครับ มันดูดีไหมอะ
ฉันว่าชุดนี้มันดูเหมือนชุดนักเรียนเกินไปอ่ะ ฉันว่านายเปลี่ยนชุดดีกว่านะ
ชุดนี้พอได้ไหมครับ
ฉันว่าชุดนี้มันดูเหมือนบริกรเกินไปนะ นายลองเปลี่ยนเป็นชุดสูทดีไหม
ชุดนี้พอได้ไหมครับ
ชุดนี้แหละเหมาะสมที่สุดเลยอ่ะ มันดูสวย มันดูเท่ มากเข้ากับนายสุดๆไปเลยนะ
ฝนก็ดันมาตกเอาซะได้ปะโถเอ้ยเฮ้ย
ขอบคุณที่ใช้บริการนะโอกาสหน้าเชิญใหม่นะ
ฝนตกหนักเลยแฮะ รีบวิ่งกลับบ้านดีกว่า เฮ้ย ไม่ได้สิ ถ้าวิ่งแล้ว เดี๋ยวร่มเราจะปลิวเอา ลมก็แรงแฮะ ว่าแต่จะว่าไป ไม่มีคนเลยแฮะ เฮ้ย ฉันก็อยู่แค่ห้องเช่าเล็กๆ ว่าแต่คุณลุงคนนั้นยังอยู่ไหมเนี่ย คงจะนอนไปแล้วละมั้ง คุณลุงคงไม่นอนพักอยู่ที่นี่หรอก เฮ้ย รีบวิ่งเข้าบ้านดีกว่า เฮ้ย รีบกลับบ้านไปสระผมด้วย เดี๋ยวเป็นหวัดเอา เฮ้ย ข้างห้องฉันก็ไม่มีคนอยู่เลยเหรอเนี่ย เหงาจังเลย เปิดไฟแป๊บหนึ่ง เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่สมถุงจะได้เริ่มงานกับเขาสักทีล่ะเนี่ย เฮ้ย สมถุงจะเล่นคอม เพื่อเล่นคอมจะเอาเฮ้ย เดี๋ยว นายเป็นใครอะนี่ฉันลืม <laughs> ไม่ใช่ นี่นายเป็นใครอะนายเข้ามาในห้องฉันได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย โอ้โห ทำไม อ้าว หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย อ๋อ